สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมโอ๊ดเพชรยนต์คนดีคนเดิมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องรถมือ2พรีเมียม SUV by โอ๊ดเพชรยนต์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ รีวิวสต็อกไว้นะ อันนี้มันเป็นรถเข้าใหม่นะ จริงๆเพิ่งปรับสภาพเสร็จแล้วก็เอามารีวิวให้ชมกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับรถ SUV มือ 2 แนว SUV รถครอบครัว 5 ที่นั่งอเนกประสงค์นะครับ Corolla Cross ผมบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่กำลังได้รับความนิยมในหมู่ของคนเล่นรถมือ 2 ไม่ว่าจะเป็นราคาที่หายไปเยอะนะครับ อย่างคันเนี้ยรถตัวรองท็อป Hybrid Premium ปี 21.22 ราคาเปิดอยู่ 759,000 บาทนะครับ ค่างวดผ่อน 12,000 เริ่มต้น นะครับ 12,000 13,000นะ rate ค่างวดนะครับรายได้ใครที่เล่นรถประมาณนี้นะ ผมเชื่อว่ารายได้ไม่ต่ำกว่า 20,000นะครับประมาณ 25,000ถึง 30,000 นี้จบคนเดียวได้เลย หรือถ้ารายได้ไม่เพียงพอที่จะจบคนเดียวก็กู้ร่วมได้นะอันนี้ข้อมูลเบื้องต้นนะใครที่จะเล่นคอร์สคันนี้มือ 2 759,000 บาท ผ่อนประมาณ 12,700 บาท ฟรีดาวน์ด้วยนะครับ ดอกเบี้ยก็ถูก 1.99% นะครับใครที่หารถแบบนี้ใช้งานนะ ผมบอกเลยว่าสต็อกที่ร้านมีเยอะมากนะครับ แต่ที่ผมเอาคันนี้มาให้ชม เพราะว่าเป็นสีที่ไม่ค่อยมีในร้านนะครับสำหรับสีเทาคันนี้นะครับรถมือเดียวนะครับกุญแจสำรองมีให้ 2 ดอกนะก็เท่ากับว่ามีดอกหลักดอกรองมาให้นะครับยังได้แม็ก 18 นิ้วนะครับยางคันนี้ยางเดิมเนี่ยหมดสภาพแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนยางให้ใหม่เลยนะเราเปลี่ยนยางเส้นใหม่ให้นะครับใครที่หาคอร์สมือ 2 ไว้ใช้งาน ติดตามคลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวผมพาชมนะครับป้ายทะเบียนคันนี้ 1936 นะอันนี้เราเปลี่ยนกรอบป้ายเป็นเพชรยนต์ไปแล้วป้ายทะเบียนเดิมรถคันนี้เจ้าของเดิมจดแจ้งใช้งานอยู่ปทุมธานีเท่านั้นเองใกล้ๆกรุงเทพเนาะอยู่ใกล้ๆกันนะครับไม่ใช่รถน้ำทะเลน้ำเค็มอะไรพวกนี้แน่นอนนะครับไม่มีจมน้ำชนหนักพลิกคว่ำมาด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเรามาดูกันว่าเป็นยังไงสำหรับรายละเอียดตัวรถนะครับอย่างด้านหน้านะครับไฟหน้ารุ่นนี้เขาให้เป็นโปรเจคเตอร์เลนและโคมด้านในจะมีแถบสีฟ้ารวมถึงไฟ LED daytime นะครับแล้วถ้าเราดูแก้มด้านข้างเหลี่ยมสันสวยนะครับกันชนชิ้นนี้ยังไม่เคยเก็บงานนะผมต้องบอกเลยว่ายังไม่เคยเก็บงานนะครับรายละเอียดเดิมๆนะครับมีไฟตัดหมอกมาให้โลโก้สีฟ้านะครับแล้วก็ไฟส่องสว่างด้านหน้าเนี่ยนะครับ ยังคงสภาพสวยเดิมแบบนี้เลย นะ โอเคนะครับในส่วนของตัวด้านหน้านะครับแล้วก็การตกแต่งตัวขอบคิ้วซุ้มล้อนะครับตัว ชายกันชนล่างชายประตูนะครับคันนี้ ได้เป็นสีดำด้านหมดเลย นะตัวรถสวยนะ มิติตัวรถก็ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้กว้างนะใครที่แบบกังวลเรื่องพื้นที่จอดรถนะครับกลัวจอดไม่พอคันนี้เล็กกว่า Fortuner แน่นอน ไม่กินพื้นที่นะครับหน้าบ้านใครกว้างประมาณสัก3 เมตรก็เหลือทางเดินได้นะครับหรือใครที่มีพื้นที่จอดความยาวประมาณสัก5 เมตรก็ยังจอดได้อยู่ดี นะ759ครับราคาหน้าป้ายคันนี้นะครับมีราคาหน้าป้ายนะครับมีการปรับลดราคาลงมานี่เซอร์ไพรส์เลย739มีการปรับลดราคาลงมาทะเบียน1936นะครับอันนี้ผม ผมน่าจะพูดราคาเก่านี้มีการอัปเดตราคาไปแล้วนะครับขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ราคาหน้าป้าย 739 ค่างวดก็อยู่ประมาณสัก 12,000 ถูกลงมาน่าจะประมาณสัก 500 นะ โอเคนะครับนะแม็ก18 two-tone อลลอยนะครับยางเดิมเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่เพราะว่าอันนี้หมดสภาพไปแล้วนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของบอดี้รอบคันก่อน เหลี่ยมสันตัวรถนะครับ เหลี่ยมสันตรงนี้สวย สวยเดิมๆนะ สวยเดิมๆเลย ไม่มีลักยิ้มนะครับ ไม่มีลักยิ้มเข้ามานะครับ ด้านท้ายตัวโลโก้ไฮบริดอยู่ครบนะครับ กันชนไม่ต้องเก็บงานครับ มีกล้องมาให้ 1 ตัวนะครับ กระจกบานหลัง part เดิมนะ ผมจะเน้นกระจกไปที่บานหลัง บานหน้าเป็นหลักนะ เพราะว่าเป็นจุดที่จะแตกง่าย เพราะว่าเวลาชนเนี่ยชนหน้าชนหลัง อันนี้ของเดิม แต่ไม่ได้หมายความว่าผมไม่ให้น้ำหนักด้านข้างนะ ด้านข้างมันของเดิมอยู่แล้ว เพราะเราการันตีเรื่องโครงสร้างมาอยู่แล้วนะครับ ราคาหน้าป้ายนะ ผมขออภัยเบื้องต้นนะครับนะ 739ยู rate ประมาณนี้ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับโอ๊ตเพชรยนต์นะครับ 0984465222 ID Line OAT 667 ครับ มาดูภายในกันบ้างดีกว่านะครับ คันนี้ภายในก็จะได้การตกแต่งเป็นโทนสีดำหมดเลยนะ ใครที่ชื่นชอบโทนสีดำก็ต้องเป็นรถภายในสีดำแบบนี้นะครับ คือข้อดีคือเวลาเลอะมันดูไม่ค่อยออก มันดูมองยากเนาะ แล้วก็คันนี้ภายในก็จะเป็นทรงสปอร์ตนะครับแบบนี้นะ เบาะมีรูระบายอากาศ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีแอร์แบ็กมารอบคันนะครับ ตัวคอนโซลนะครับ งานสวยเรียบร้อยสะอาดสะอ้านนะครับ พวงมาลัยแทบไม่ต้องเก็บงานนะ multifunction มี cruise control ให้นะครับ แล้วก็เลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่ประมาณแสนโลนะ เลขไมล์ไม่เยอะนะ อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องแล้ว เงียบมาก เครื่องยนต์เงียบมากนะครับ เลขไมล์แสนโล จอแสดงผลดิจิตอลครับนะเปลี่ยนโหมดได้นะครับ ก็ถ้าเป็น power mode ก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น EV mode นะครับประหยัดโหมดประหยัดพลังงานนะครับ ส่วนตัวหน้าจอจอใหญ่นะครับ เป็นจอ touch screen นะครับ จอค่อนข้างใหญ่มองง่ายมากนะครับ ไม่ต้องคอยเพ่งนะครับ touch screen ค่อนข้างไว เชื่อมต่อบลูทูธได้ รวมถึงตัวกล้องมองหลังนะครับ ภาพสวยคมชัดมากนะ แอร์เย็น แอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวาได้แบบ dual zone เห็นไหม20กับ25 แยกอุณหภูมิได้นะครับ ส่วนเกียร์จะได้เป็นเกียร์ CVT นะครับนะได้เป็นเกียร์ CVT 7 speed นะครับ แล้วก็หน้าตากุญแจเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวต้องไปถอดปลอกอีกทีหนึ่งคันนี้มีกุญแจสำรองมาให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ รายละเอียดตัวรถนะ คู่มือเล่มรถก็ยังมีงานคอนโซลนะครับเนี่ยพวกงานบุนุ่มพวกนี้ยังสภาพสวยอยู่นะราคาหน้าป้าย 739,000 บาทนะครับ ราคานี้นะ 739 นะครับผ่อนอยู่ประมาณสัก12,000 13,000ช่วง rate ประมาณนี้เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้นะครับเนี่ยโครงสร้างตัวรถสีเสือยังคงเดิมหมดเลย รายละเอียดตามซอกด้านในจะเห็นได้เลยว่าเดิมนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับชายบอดี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำเข้ามานะ ในส่วนของนี่ครับสปอตเม็ดอาร์ค ถ้าเราเห็นตัว spot เม็ดอาร์คแบบนี้นั่นหมายความว่ารถคันนี้ไม่มีการซ่อม ชนเข้าโครงสร้างแบบนี้มาไม่มี นะครับ ไม่มีการเปลี่ยนเปลือกด้านนอก ถ้าชนหนักมาถึงซ่อมหนักมาเนี่ย เวลาเขาเก็บงานเนี่ยเขาจะเก็บแบบ มันจะไม่เห็นเม็ดอาร์ค แต่เนี่ยเราจะเห็นเม็ดอาร์คได้หมดเลยรอบคัน นะ แล้วก็คันนี้ภายในก็กว้าง มีแอร์ตอนหลัง เบาะด้านหลังก็พับปรับได้ นะ เบาะด้านหลังพับปรับได้ เวลาขึ้นไปนั่งนะ ผมสูง 172 นะครับ ก็ไม่อึดอัดนะครับ ต้องบอกเลยว่าไม่อึดอัด ทัศนวิสัยดี เวลามองนะครับ เห็นไหมหัวเหอเพดาน นะครับ ไม่รู้สึกว่าอึดอัด สภาพสวยตามนี้นะ โอเค นะครับ ทีนี้เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องแล้วก็ด้านท้ายด้วยนะครับ แต่ถ้าใครสนใจเห็นคลิปนี้ชอบสีแบบนี้นะ ผมบอกเลยว่าสีนี้สวย นะ 739 ผ่อนประมาณสัก rate ประมาณ 12,000 ถึง 13,000 คันนี้ยังได้ประตูท้ายไฟฟ้าด้วย นะครับ ภายในก็ใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้เลยนะ2ใบ turn กันได้นะครับ มีที่บังสัมภาระด้านท้าย นะ ไว้ใช้ประโยชน์นี่ ใครที่ขนของเยอะๆนะครับ มีที่บังสัมภาระด้านท้ายปิดบังสายตาคนด้านนอกไว้ได้ ถ้าไม่ใช้ก็ดึงออกได้นะครับ เบาะด้านหลังนี่ครับ สามารถพับปรับได้ เห็นไหมสามารถพับปรับได้นะแบบนี้นะครับ รายละเอียดตัวรถ มีถาดท้ายมาให้ นะ แล้วก็จะมีชุดซ่อมปะยางอยู่ด้านใน นะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูโครงสร้าง นะครับ บางท่านอาจจะสงสัยว่า เอ้ย มันดูยังไงนะครับ เดิมไม่เดิมเนี่ย แบบนี้เดิม spot เม็ดอาร์ค รอยเชื่อม รอยตะเข็บตรงนี้เดิมหมด รวมมาถึงตัวหัวน็อต เห็นไหมครับ คือพวก spot เม็ดอาร์คเนี่ยมันจะเป็นอาร์ค robot จากโรงงานเวลาเขายิงเชื่อม มันจะต้องเห็นชัดเจน รอยจะต้องไม่หาย และพวกนี้ถ้ารถไม่ได้ถูกซ่อมนะครับ ตะเข็บมันจะเดิมๆแบบนี้ แต่ถ้าถูกซ่อมมานะครับ แล้วถ้ายิ่งซ่อมไม่ดีด้วยนะ สีปงสีปูดสนงสนิมขึ้นหมด นะครับ อันนี้ก็สภาพเดิมๆ โครงสร้างเดิมนะครับ เรามีตรวจรถให้ด้วยนะครับ นอกจากการซื้อที่เราคัดเกรดเข้ามาแล้ว เราให้ทีมผู้เชี่ยวชาญเรื่องการตรวจรถมือสองเข้ามาตรวจด้วย นะ ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน 5 ดาวเลยนะ ยังไงก็มั่นใจได้เลยนะ ใครที่หารถมือสองโดยเฉพาะ Cross อยากได้ Cross ไปใช้งานมาเลยครับนะ นี่รถปลายปี 21.22 โครงสร้างตัวรถสียังคงเดิมๆนะครับ สียังคงเดิมๆ ไม่เคยถูกไข ไม่เคยถูกถอด ไม่มีการชนหนัก ไม่มีจมน้ำแน่นอนนะครับ มั่นใจได้เลยนะสำหรับใครที่มาออกรถกับผมนะโอ๊ตเพชรยนต์นะครับ โทรเข้ามาได้เลย 0984465222 แต่คลิปนี้ถ้า on air อยู่ช่วงวันที่ 5 ถึงวันที่ 10 นะ ผมอยู่ญี่ปุ่น เน้นทักไลน์มาก่อนได้ นะครับ เบอร์ติดต่อจะโทรไม่ติด ทักไลน์ก่อนได้นะครับ มาคุยกันติดต่อผมได้ตลอดนะ แต่ทักไลน์มาก่อนได้ สนใจคันนี้โทรเลยครับ 0984465222 นะครับ ส่วน ID Line ก็ OAT667 นะครับ คันนี้ราคาหน้าป้าย 139,000 บาท ราคาปรับลดมาแล้วนะครับฟรีดาวน์ผ่อน 12,000 ถึง 13,000 รายได้ผู้เช่าซื้อก็ 25,000 ขึ้นไปถึง 30,000 มีเครดิตอายุงานเกินปี ไม่มีประวัติแบ็คลิสต์หรือไม่มีประวัติเครดิตใสๆก็ออกได้เหมือนกัน มาคุยรายละเอียดกันนะครับ ใครอยากได้รถแบบนี้ไว้ใช้งานนะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะทีนี้ครับอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าสภาพจะสมบูรณ์มากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ มาดูรายละเอียดในห้องเครื่องกันต่อนะครับ ก็คือต้องบอกเลยว่าสภาพสมบูรณ์ อันนี้คือเราปรับสภาพมาแล้วนะครับนะเครื่องยนต์ก็จะเป็นไฮบริดประหยัดน้ำมันนะครับคันนี้ก็ประหยัดถึง 23 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวนะถือว่าประหยัดมากๆนะครับ แบตเตอรี่เราเช็คไฟให้ใหม่นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ในห้องเครื่องอย่างกล่องฟิวส์กล่องรีเลย์นะครับ ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เนาะแล้วก็โครงสร้างเห็นไหมครับตัวนี้จะของเดิมหมดเลย ตามซอกด้านใน ถ้ามาแบบนี้นะครับนั่นหมายความว่ารถไม่มีการไปชนหนักอะไรมานะเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ โครงสร้างมาแบบนี้คือไม่มีการชนหนัก หัวน็อตฝากระโปรงเดิมครับ ไม่มีขยับนะ ไม่มีรอยถอด แล้วก็โครงสร้างซอกแก้มด้านซ้ายนะครับ ทีนี้มาดูคานด้านหน้านะครับ ตัวโครงสร้างคานด้านหน้ารูน็อตรูกลมเนี่ยเดิมหมดเลยนะครับ เนี่ยเราดูใกล้ๆรูน็อตรูกลมเดิมนะครับ คานหน้าไม่มีร่องรอยของการชนหนักหรือว่าไปซ่อมมานะ แล้วก็ตัวคานซับแรงด้านในตรงนี้เห็นไหมครับ สปอตเม็ดอาร์คเนี่ยมันจะกลมคมนะที่เป็นรูกลมๆและแผ่นเหล็กนี่ก็จะเดิมๆนะครับเนี่ยโครงสร้างเดิมหมด แก้มด้านข้างตามซอกนะครับ โครงสร้างเดิม โครงสร้างเดิม หัวน็อตเดิมฝากระโปรงชิ้นงานเดิมครับโลโก้โตโยต้าตัวนี้ก็จะมีกล่องฟิวส์กล่องรีเลย์อยู่อีกชุดหนึ่งนะอยู่ตรงนี้นะกล่องเล็กแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวแท้ง coolant เป็นหม้อพัก ตัวท่อยางต่างๆนะครับกิ๊บล็อกอะไรต่างๆติดอยู่ครบทุกตำแหน่ง และในส่วนของตัวฝากระโปรงด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับรูน็อตรูกลมตรงนี้จะเดิมนะครับ ตรงนี้จะเดิมหมดเลยรูน็อตรูกลมเดิมรูน็อตรูกลมเดิม แผ่นกันความร้อนติดมาให้ครบเสร็จสรรพนะครับใครสนใจคันนี้นะครับสำหรับ Cross นะครับคันนี้ยังว่างนะ 1.8 Hybrid Premium รองท็อปปี 21.22 ตัวรถจะเป็นสีเทานะครับภายในเป็นสีดำนะครับ 759,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 12,700 บาท รายได้ผู้เช่าซื้อก็ 25,000 บาทขึ้นไปถึง 30,000 นะครับยูเลตประมาณนี้ยังไงก็จบคนเดียวได้ อนุมัติผลไวใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ สนใจโทรเข้ามาได้เลย หรือจะนัดดูรถจองออนไลน์กันเข้ามาก็ได้ที่เบอร์ 098 446 5222 นะครับ ID Line ก็ OAT 667 นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามตั้งแต่ต้นจนจบเลยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ส่วนคลิปหน้าผมจะมารีวิวรถคันไหนห้ามพลาด ฝากติดตามไว้ด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ